สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันกับอาร์มพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกท่านมา ที่ สวนสาธารณะแหลมเจริญนะครับ หรือที่เรียกกันว่าหาดแหลมเจริญจังหวัดระยองกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่หน้าหาดนะฮะ ตอนนี้ก็จอดรถด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลียบชายหาดทะเล และแหลมเจริญนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศวันหยุดนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆช่วงเช้าวันนี้ก็จะรถค่อนข้างบางตานะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุด คนค่อนข้างมากันน้อยนะครับ นี่นะเพื่อนๆ ส่วนด้านในก็จะเป็นลานจอดด้านหลังนะฮะ นะที่เห็นไกลๆก็จะเป็นลานจอดรถ ของสวน สาธารณะแหลมเจริญจุดนี้นะฮะ ส่วนด้านในที่เห็นด้านในนะฮะก็จะเป็นห้องน้ำสาธารณะนะครับ มีบริการให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินไป ชมชายหาดด้านล่างกันนะครับ ครับวันนี้คนค่อนข้างบางตานะฮะ ก็ ด้านล่างก็จะมีจุดขายของทั่วไปนะครับ ก็จะมีคาเฟ่เป็นตู้รถ มาจอด ให้บริการกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นพวก ร้านค้าร้านอาหาร พวกกาแฟชา นี่นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีร่มผ้าใบบริการด้วยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดระยองนะครับ ก็ทางเทศบาลเขาก็จะมาปรับปรุงมา ตัดต้นไม้เคลียร์ความสะอาด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันนะครับ นี่นะเพื่อนๆวันนี้ก็อากาศดีนะ ลม เย็นสบายไม่ค่อยมีแดดวันนี้ ก็วันนี้มีฝนนะช่วงเช้า นี่นะเพื่อนดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมานั่ง จับจองพื้นที่นะครับ เช็คอินกัน ก็ใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวถ่ายรูปได้นะครับ ก็บรรยากาศสวย บรรยากาศดี น่าถ่ายรูปกันนะครับ ก็จะมีตู้ รดน้ำกันนะฮะ ตู้ขายพวกชากาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปเดินไปดูชายหาดด้านล่างกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกัน นี่นะครับ ด้านล่างหรือชายหาดทรายนะครับ ก็จะมีจุดบริการจุดถ่ายรูปนะครับของทางร้านกาแฟนะฮะ นี่นะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะเพื่อนก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ว่างๆวันหยุดหรือวันพักผ่อนวันธรรมดาเงี้ยครับ ยิ่งมาวันธรรมดายิ่งคนน้อยนะฮะ เหมาะกับการมาเที่ยวมาพักผ่อนถ่ายรูปนะครับ จุดที่เห็นโขดหินก็เป็นจะเป็นปากอ่าวของจังหวัดระยองนะครับ แม่น้ำระยองก็จะ มาบรรจุจุดแล้วก็มาไหลลงปากอ่าวตรงนี้นะครับ ที่เห็นไกลๆเรือใหญ่นู้นก็จะเป็นท่าเทียบเรือนะฮะ ท่าเทียบเรือ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ มุมนู้น นี่ครับ ภูเขาด้านในด้านนู้นก็จะเป็นฝั่งทางหมู่เขาแหลมย่านะครับ เกาะเสม็ดแล้วก็เขาแหลมย่าฝั่งทางนู้นนะฮะ โอเค นี่เพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะให้แผ่นกล้องให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ เดือนกันยานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน นี่นะครับ ก็หาดทราย ขาวสะอาดดีนะครับ ก็เหมาะกับการมาเที่ยวกับครอบครัวดี วันนี้ก็คลื่นลมไม่ค่อยแรงนะครับ เงียบสงบดี ส่วน แหลมเจริญนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีร้านค้ามีตลาดนัดนะครับ มีตลาดฝั่งทางเนี้ย ก็จะมาขายของ มีจุดขายของ แล้วก็จุดทานอาหารกันหลายร้านค้าพอสมควรนะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะนิดนึง หาที่จอดรถลำบากนิดนึง แต่ก็ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็ดีนะครับ คนเยอะ ตลาดนัดของกินเยอะเหมือนกัน ของขายของค้าของขายเยอะ แต่ถ้ามาวันธรรมดาก็จะประมาณแบบนี้ครับ ร้านกาแฟร้านคาเฟ่ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ร้านประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันเป็นวันธรรมดา คนก็จะค่อนข้างน้อย เขาก็เลยเลือกที่จะมาเสาร์อาทิตย์กัน นี่เพื่อนๆ น่ามาเที่ยวมาถ่ายรูปกัน อ่า ประมาณนี้เพื่อนๆก็ผมก็พาเพื่อนๆมาดูก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไว้ รอบต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ